ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้เราก็มาซื้อของกันนะคะ นี่ก็จะเป็นของที่ไปให้ผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ช่วยกันนะคะ เดี๋ยวน้องไอด้านะคะ น้องไอด้าขนของลงนะคะ ก็จะเป็นของผู้ป่วยติดเตียงทั้งเจ็ดท่านเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปซื้อถุงนะคะ ตอนนี้เอาใส่รถไปก่อนเนาะ เพราะว่าถุงมันเล็กมากเลยนะคะ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กับช่อง Japlesaiha ด้วยนะคะ เราก็ยังมีนะคะ ยังมีผ้าห่มเนาะ ผ้าห่มอยู่ในรถนะคะ เดี๋ยวนะคะ ตอนนี้นะคะ ให้น้องไอด้า ไอด้ามา เดี๋ยวป้าเอาลงเองลูกมา มันหนัก มาถือโทรศัพท์ป้าก็ได้มา นะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวมันหนักเนาะ ก็เป็นข้าวเป็นนมนะคะ เป็นข้าวเป็นนม แล้วก็จะมีน้ำนะคะ น้ำค่ะ น้ำก็เจ็ดแพ็คนะคะ เรามาที่โลตัสกันนะคะ มาซื้อของ เรามาที่โลตัสนะคะ มาซื้อของกันนะคะ เดี๋ยวเอากุญแจรถก่อนนะคะ ข้างในเรานะคะ นี่นะคะ ส่วนข้างในนะคะเนาะ ข้างในก็จะเป็นผ้าห่มเนาะที่เราซื้อเพิ่มเติมนะคะ ก็คือ นี่นะคะผ้าห่มนะคะ ทั้งเจ็ดผืน แล้วก็จะมีเสื้อม่อฮ่อมนะคะ เสื้อม่อฮ่อมนะคะ ผ้าห่มเจ็ดอันผืนนะคะ แล้วก็เสื้อม่อฮ่อมเจ็ดตัว แล้วก็มีผ้าพันคอนะคะเจ็ดผืนนะคะเนาะ แล้วก็จะมีนะคะ เนี่ยของของเรานะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นน้ำนะคะ เป็นน้ำเจ็ดแพ็ค เป็นข้าวสาร 5 กิโล เจ็ดถุงนะคะ แล้วก็จะมีนมนะคะ มีมาม่านะคะ มีหลายอย่างนะคะเนาะ ค่ะ ขอบพระคุณมากๆ เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้กับช่อง Japlesaiha ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ เราก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ใหญ่นะคะ ทุกๆ ท่านเลยนะคะ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ค่ะ ก็จะมีนะคะ พี่พัดนะคะ พี่พัด พี่แป๊ด พี่วรรณภานะคะ แล้วก็มีพี่นภาคนสวยนะคะ เยอรมัน แล้วก็จะมีนาม ค่ะ ก็ขอนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีเสื้อม่อฮ่อมอยู่เจ็ดตัวนะคะ เสื้อม่อฮ่อมนะคะ อยู่เจ็ดตัวนะคะ แล้วก็จะมีนะคะ ผ้าพันคออีกเจ็ดผืนนะคะ แล้วก็จะมีนะคะ ก็ผ้าห่มอีกเจ็ดผืนนะคะ ค่ะ ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ พี่พัด พี่แป๊ด พี่วรรณภานะคะ Japlesaiha พี่ แล้วก็พี่จริงใจนะคะ พี่จริงใจนะคะ พี่โจ้นะคะ วิ พี่ต้นกล้า พี่นานานะคะ แล้วก็พี่ดา พี่ถั่วพูนะคะ แล้วก็พี่นภาเยอรมันคนสวยของเรานะคะเนาะ ค่ะ ก็จะมีนะคะ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ แล้วจะมีพี่แอ๋วด้วยนะคะ พี่แอ๋วนะ ขออนุโมทนาบุญนะคะ ที่เราร่วมบุญกันในการทำบุญกับผู้ป่วยติดเตียงนะคะ วันนี้เราก็มาซื้อของกันนะคะ มาซื้อของเนาะ เดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่บ้านนะคะ ไปแพ็คนะคะ ไปแพ็คให้ครบเจ็ดถุงนะคะ เนาะ ก็จะมีเนี่ยแหละผ้าห่มนะคะ มีผ้าห่มนะคะ เจ็ดผืนนะคะ แล้วก็เสื้อม่อฮ่อมนะคะ เราห่อไว้อยู่นะ ผ้าห่ม ค่ะ ขอบพระคุณมากๆ ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม ให้กับช่อง Japlesaiha ด้วยนะคะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆ ท่านนะคะ ที่เราร่วมบุญกันเนาะ สาธุ สาธุค่ะ พรุ่งนี้นะคะ ตอนเช้านะคะ พรุ่งนี้ตอนเช้าเราจะทำการแจกตั้งแต่เช้าเลยนะคะ พรุ่งนี้นะคะ แล้วก็จะมีนะคะ ผ้าพันคออีกต่างหากนะคะ ห้าผืนที่พี่วรรณภากับพี่พัดให้เอาไปแจกเนาะ Japlesaiha ก็ปรึกษากับผู้ใหญ่บ้านนะ ผู้ใหญ่บ้านเลยบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปหาคนที่แบบว่าเขาลำบากจริงๆ ก็เลยยังไม่ทำคลิปออกนะคะ ของเมื่อวานนี้นะคะ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ สาธุค่ะ สวัสดีค่ะ